ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาวณิโชติหรือปัญญาสิทธิ์ ผู้ดำเนินการและผู้สื่อข่าวครับแน่นอนครับมีข่าวใหม่ๆเกิดขึ้นในสังคมผมก็ปัญหาที่เกิดขึ้นว่ามันเข้าข่ายความผิดหรือไม่อย่างไรหรือเป็นไปตามรูปแบบกฎหมายหรือไม่อย่างไร ครับแน่นอนครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันเกี่ยวกับวันเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันของพี่น้องประชาชนและก็นักการเมือง ระดับ ชาตินะครับ พรรคการเมืองต่างๆผู้ว่าที่ผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับถกเถียงกันว่าจะเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปหรือกำหนดวันเลือกตั้งวันไหน ไม่เข้าใจนะครับก็จะมองว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับจะมีการกำหนดวันเลือกตั้งได้นั้นจะมีขั้นตอนอย่างไรแน่นอนครับ รัฐบาลนะฮะโดยคณะรัฐมนตรี และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะจะต้องดำเนินการยังไงครับ ดำเนินการร่างพระราชกฤษฎีกานะฮะ เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะทูลเกล้า นะต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระมหากษัตริย์เพื่อให้ลงนามนะครับโดยเป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์นะที่จะประกาศให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่อย่างไรนะครับการที่รัฐบาลนะฮะแล้วก็รัฐมนตรีหลายคนออกมาว่าน่าจะเป็นวันนั้นวันนี้เป็นการคาดเดาทั้งนั้นนะครับแม้กระทั่งกกต.ต้องไปไล่สายดูตัวบทกฎหมายนะครับว่าการกำหนดวันเลือกตั้งนะครับจะต้องมีประกาศราชกฤษฎีกานะฮะ ให้มีการเลือกตั้งสสเสียก่อน ถึงจะสามารถกำหนดวันเลือกตั้งได้แน่นอนครับ ตามรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องเลือกตั้งภายใน60วันหลังจากมีประกาศราชกิจจานุเบกษานะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่ากฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้ง หลายคนสงสัยครับประเด็นดังกล่าวนี้นะครับการที่รัฐบาลหรือคสช.ออกมาว่าไม่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการที่มีการเลื่อนการเลือกตั้ง จะเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มีเนี่ยฮะ กฤษฎีกา ให้มีการเลือกตั้งสสนะครับแน่นอนครับเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมานะครับก็เป็นเรื่องที่ชาวไทยต้องแสดงความยินดีนะฮะหลังจาก ราชวังนะครับ ได้มีประกาศ พิธีราชาภิเษกนะครับ ในการที่จะ ประกอบพิธีดังกล่าวนะครับหลายคนก็ถกเถียงกันว่าจะไม่ให้กระทบกับพระราชพิธีแน่นอนครับ การที่จะมีการเลือกตั้งได้นะครับ พี่น้องประชาชนครับอย่าสับสนนะครับกับการที่ทางคณะรัฐบาลออกมาแถลงข่าวหลายๆครั้ง ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความสัตย์จริงว่า การที่จะมีการเลือกตั้งได้นะครับไม่ว่าเลือกตั้งสวหรือว่าสส แน่นอนครับ รัฐมนตรีนะฮะหรือคณะรัฐมนตรีต้องเสนอร่างกฤษฎีกา ทูลเกล้านะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนะครับเพื่อลงนามให้ความเห็นชอบประกาศเป็นกฎหมาย แน่นอนครับกฤษฎีกาพระราชกฤษฎีกาถือว่าเป็นกฎหมาย ที่ต่ำกว่าพระราชบัญญัตินะครับหรือประมวลกฎหมายนะครับต่ำกว่าธรรมนูญ การจะออกพระราชกฤษฎีกาได้นะฮะต้องออกตามความ รัฐธรรมนูญนะฮะหรือพระราชบัญญัติหรือนะครับพระราชกำหนด เพื่ออะไรครับเพื่อใช้เป็นกฎหมายเห็นไหมครับนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องของกฎหมาย วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้แน่นอนครับต้องรอครับ เป็นพระราชอำนาจของมหากษัตริย์นะครับในการที่จะมี พระราชทานโปรดเกล้านะฮะให้มีการเลือกตั้งหรือไม่ ถ้าหากว่าวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้หรือวันไหนก็ตามนะฮะหลังจากที่รัฐบาลนะครับได้เสนอร่างพระราชกฤษฎีกา ไปยังสำนักราชวัง และทูลเกล้าท่านแล้วปรากฏว่าทางมหากษัตริย์นะครับท่านไม่ได้มี พระราชอำนาจประทานราชโองการมายังนายกรัฐมนตรีก็ไม่มีวันเลือกตั้งเห็นไหมครับ การที่จะไปกำหนดวันเลือกตั้งได้นะครับมันต้องมีพระราชกฤษฎีกาให้เลือกตั้งสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรเสียก่อนนะก็คือง่ายๆเลือกตั้งสสเสียก่อนนะครับจะไปกำหนดว่าวันที่24พฤศจิกา24 กุมภาดีไหมเลื่อนไป1เดือนดีไหมหรือว่าต้องเลือกตั้งภายใน150 วันตามรัฐธรรมนูญ เรื่องนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากนะครับให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่ารอครับการที่รัฐบาลออกมาบอกว่าเป็นการเลื่อนเนื่องจากว่าจะไปกระทบพระราชพิธีราชาภิเษกนะครับแน่นอนครับดังกล่าวนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนหลักสำคัญนะครับต้องรอนะฮะรอโปรดเกล้านะครับให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือเลือกตั้งสสเสียก่อน ถ้าหากวันใดนะครับแม้ว่าวันหนึ่งวันใดไม่มีพระราชกฤษฎีกานะกำหนดวันเลือกตั้ง นะก็ไม่สามารถที่จะไปกำหนดวันเลือกตั้งได้ หลักๆนะครับตอนนี้ถ้าเป็นที่เข้าใจนะครับก็เป็นกรณีที่คณะรัฐบาลนะได้เสนอร่างพระราชกฤษฎีกา เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะฮะไปยังพระองค์ท่านแล้ว แต่เป็นอำนาจพระองค์ท่านครับจะไปก้าวล่วงไม่ได้ฮะเป็นราบล่วงไม่ได้เรื่องดังกล่าวนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับตราบใดไม่มีพระราชกฤษฎีกา ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กกต.นะก็ไม่มีวันนะฮะที่จะไปกำหนดวันเลือกตั้งได้ นะฮะเรื่องนี้เป็นพระอำนาจของท่านนะครับต้องเฝ้ารอนะครับ รัฐบาลก็เฝ้ารอเช่นเดียวกับประชาชนนะฮะตอนนี้รอนะฮะว่าจะมีประกาศเป็นทางการเมื่อไหร่แน่นอนครับถ้าหากมีประกาศเป็นทางการ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์รัฐบาลนะครับเมื่อนั้นแหละครับถึงจะสามารถกำหนดวันเลือกตั้งได้ครับเรื่องดังกล่าวนี้นักกฎหมายหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจหรือบางคนอาจไม่เคยไล่เรียงกฎหมายนะครับต้องเข้าใจนะครับเรื่องนี้ต้องไปชี้แจงกับพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่แม้ทั้งพรรคการเมืองนะครับแน่นอนครับการที่ทางสำนักราชวังได้มีประกาศ ราชพิธีราชาภิเษกถือว่าเป็นมหามงคลพิธีนะสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทย ไม่ได้มีง่ายๆนะครับผมถือว่าเป็นโชคดีที่สุดในชีวิตได้เกิดในแผ่นดินไทยและก็2รัชกาลนะครับรัชกาลที่9ย่างเข้าสู่รัชกาลที่10แน่นอนครับ พระราชพิธีมงคล อันยิ่งใหญ่ที่พี่น้องคนไทยทั้งประเทศสำคัญกว่าหนึ่งใดครับพระราชพิธีดังกล่าวนะครับการเลือกตั้งสสถือว่ายังเป็น เรื่องที่รองนะครับเกี่ยวกับการบริหารราชการแต่ชาติศาสน์กษัตริย์นะครับ ถือว่าสำคัญนะครับชาติต้องแข็งแกร่งนะครับ ต้องทรงไว้ซึ่ง สถาบันมหากษัตริย์ เรื่องนี้ก็ยังรอนะฮะรอเฝ้ารอนะครับเช่นเดียวกับทางรัฐบาลว่าจะมีพระราชอำนาจ ของพระองค์ท่านประทานแก่คณะรัฐบาลเมื่อใดนะครับแน่นอนครับ ตราบใดที่ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกานะฮะโปรดเกล้าให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่สามารถกำหนดวันเลือกตั้งได้ครับเรื่องข้อเท็จจริงเกิดขึ้นเป็นข้อเท็จจริงที่พี่น้องประชาชนควรรับทราบวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญามณีโชติออกมาพูดคุยนะออกมาให้ความเห็นออกมาตีแผ่เรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับการเสนอร่าง พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบกันครับมีข่าวใหม่ๆเกิดขึ้นในสังคมผมก็จะนำมาตีแผ่นำมาพูดคุยให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อกฎหมายเป็นข่าวใหม่ๆจะได้ความรู้ใหม่ๆเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ คิดจะทำความดีอย่าจนความคิดครับคิดทำดีไม่มีจนครับครับสวัสดีครับ